สวัสดีครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มาดูกันครับว่าชาวปีมะโรงดวงชะตาจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้เรามีข้อมูลจากการอ่านไพ่ยิปซี สี่ ใบนะครับ จะมาเจาะลึกกัน เป้าหมายก็คืออยากจะจับประเด็นหลักๆ ดูว่าพลังงานเดือนนี้เป็นไง มีคำแนะนำอะไร แล้วภาพรวมมันจะพาไปทางไหนนะครับ เอาละครับเอ่อถ้าดูจากไพ่สรุปเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ มันคือไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา
ใช่ค่ะ ใบนี้เป็นเหมือนภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะคะ มันบอกถึงการเปลี่ยนแปลง การหมุนเวียน
ครับ
คืออาจจะมีโอกาสเข้ามาหรือมีจุดเปลี่ยนที่แบบ เราอาจจะไม่ทันตั้งตัวก็ได้ค่ะ
อ่า คือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นหลักเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ว่าดวงดี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็คือส่วนที่เราต้องเตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี่แหละค่ะ
อืม เข้าใจครับ แล้วพลังงานหลักที่เราควรจะใช้รับมือหรือว่าใช้ขับเคลื่อนในช่วงนี้ล่ะครับ คืออะไร
พลังงานหลักมาจากไพ่ strength ค่ะ
ความเข้มแข็ง
strength ความเข้มแข็ง แต่เออไม่ใช่ความแข็งกร้าวนะคะ คือในไพ่ strength เนี่ยมันคือพลังใจ ความอดทน ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา แต่เป็นการเผชิญหน้าแบบนุ่มนวลนะคะ ใช้ความเมตตา การควบคุมจากข้างในอย่างใจเย็นๆนะคะ
อ๋อ เหมือนใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วสถานการณ์รอบตัวล่ะครับ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง มันจะมาแนวไหนครับ
ถ้าดูสถานการณ์รอบตัวนะคะ มาจากไพ่ Six of Pentacles ค่ะ หก เหรียญ
หกเหรียญ
อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการให้ การรับ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะ อาจจะหมายถึงการสนับสนุนในที่ทำงาน หรือว่าเวลาเราต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนยื่นมือเข้ามา หรือแม้แต่เราเองที่เป็นฝ่ายให้ความช่วยเหลือคนอื่นก็ได้เหมือนกัน
เอ๊ะ เดี๋ยวสิครับ พลังหลักคือ strength คือพึ่งตัวเอง เข้มแข็งจากภายใน แต่สถานการณ์คือ หก เหรียญ คือการให้การรับพึ่งพากัน เอ่อ มันดูขัดขัดๆกันหน่อยครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ จริง ๆ แล้วอาจจะมองว่ามันส่งเสริมกันมากกว่านะคะ
ส่งเสริมกันยังไงครับ
คือมันอาจจะบอกว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงในเดือนนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การยืนด้วยตัวเองอย่างเดียว แต่มันรวมถึงความสามารถในการให้และรับอย่างสมดุลด้วย
อ๋อ
รู้ว่าจังหวะไหนควรยืนหยัดด้วยตัวเอง ใช้ strength แต่จังหวะไหนที่ควรจะเปิดรับความช่วยเหลือ หรือยื่นมือไปช่วยคนอื่น ตามหน้าไพ่หกเหรียญนะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นความเข้มแข็งที่ยืดหยุ่น รู้จักสมดุลในการพึ่งพาตัวเองและคนอื่น
ใช่เลยค่ะ ความสมดุลคือหัวใจสำคัญเลย
แล้วไพ่คำแนะนำล่ะครับ มีอะไรบอกเพิ่มเติมไหมครับว่าควรจะทำอะไรเป็นพิเศษ
คำแนะนำชัดเจนมากค่ะ มาจากไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินี
The Empress
ค่ะ ไพ่ใบนี้แนะนำให้เราดึงศักยภาพด้านความอุดมสมบูรณ์ออกมาใช้ คือความคิดสร้างสรรค์ การดูแลเอาใจใส่ การบ่มเพาะสิ่งดีๆ ให้มันเติบโต การเชื่อมโยงกับธรรมชาติ หรืออะไรสวยๆ งามๆศิลปะก็ช่วยได้นะคะ
พลังสร้างสรรค์จาก The Empress เนี่ยครับ จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตช่วงนี้ได้ยังไงบ้างครับ ในเมื่อมันมี The Wheel of Fortune ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรออยู่
ได้เลยค่ะ อย่างเรื่องงานนะคะ ก็อาจจะหมายถึงการคิดไอเดียใหม่ๆ การแก้ปัญหาด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ขึ้น หรือการดูแลคนในทีมบรรยากาศการทำงานให้มันดีขึ้นนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องความรักไม่ว่าจะมีคู่หรือโสดนะคะ ก็คือการใช้ความใส่ใจ ความอ่อนโยน การดูแลเนี่ยแหละค่ะ ให้ความสัมพันธ์หรือการดูแลตัวเองสำหรับคนโสด มันงอกเงย อุดมสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งพลังตรงนี้มันจะช่วยให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลงจาก The Wheel of Fortune ได้อย่างมั่นคงขึ้นด้วยค่ะ
อืม พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ งั้นสรุปตามด้านต่างๆ เลยได้ไหมครับว่าพลังงานจากไพ่ทั้ง สี่ ใบเนี้ยมันส่งผลยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ถ้าดูเรื่องการงานนะคะ ก็มีโอกาสก้าวหน้า หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่สิ่งใหม่ๆ ก็ต้องใช้ทั้งความเข้มแข็ง strength ความคิดสร้างสรรค์ Empress แล้วก็การช่วยเหลือกันในทีม Six Pentacles ด้วยค่ะ
ครับผม
การเงิน อืม ดูค่อนข้างดีนะคะ มีความสมดุลในการให้และรับ อาจจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาได้เหมือนกัน จาก The Wheel of Fortune กับ Six เหรียญ
น่าสนใจครับ
ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ก็จะดูอบอุ่นมั่นคงขึ้นได้ ถ้าใช้การดูแลเอาใจใส่จาก Empress เข้าไปช่วยนะคะ ส่วนคนโสดก็อาจจะเจอใครจากการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หก Pentacles หรือในสถานการณ์ใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป วิว ก็เป็นไปได้ค่ะ
อืม
สุขภาพโดยรวมถือว่าแข็งแรงดีค่ะ แต่อาจจะต้องใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อย รับกับการเปลี่ยนแปลง Empress ช่วยได้ สุดท้ายโชคลาภเดินทางก็มีเกณฑ์โชคดีจากโอกาสที่ไม่คาดคิดนะคะวิว ส่วนการเดินทางอาจจะเกี่ยวกับการไปช่วยเหลือใคร หก Pentacles หรือเป็นการเดินทางที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ
สรุปแล้วข้อควรระวังจริง ๆ ก็คือเตรียมใจรับความไม่แน่นอนจาก The Wheel of Fortune สินะครับ แต่ก็มีเครื่องมือดีๆ อย่าง Strength Six of Pentacles และก็ The Empress คอยช่วยอยู่
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือใช้ความเข้มแข็งจากข้างในอย่างมีเมตตา เปิดใจให้และรับความช่วยเหลืออย่างสมดุล แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์มาดูแลชีวิตให้มันดีขึ้น งอกเงยขึ้น แล้วก็พร้อมปรับตัวเสมอค่ะ
ครับ แล้วเรื่องอัญมณีเสริมดวงล่ะครับ มีคำแนะนำจากข้อมูลไหมครับ
มีแนะนำไว้ สาม อย่างค่ะ ก็จะมีไพลินนะคะ อันนี้ช่วยเสริมพลังใจสติปัญญาก็จะสอดคล้องกับ strength
ครับ
แล้วก็มีหยก ช่วยเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง อันนี้ก็จะเชื่อมกับ Empress แล้วก็ หก Pentacles ได้
ครับ
และสุดท้ายคือ Citrine ค่ะ
อืม
ช่วยเรื่องความสุข โชคลาภรับพลังบวกจาก Wheel of Fortune ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ข้อมูลครบถ้วนดีครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ลองกลับไปคิดตามกันดูนะคะ
ครับผม
ว่าในช่วงเวลาที่กงล้อแห่งโชคชะตามันกำลังหมุนเนี่ย
อืม
แล้วนำพาการเปลี่ยนแปลงมาให้เรา เราจะเอาความเข้มแข็งจากข้างใน strength มาผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์การดูแลเอาใจใส่
อืม
empress เพื่อจะนำทางชีวิตเราไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่เราต้องการจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกข้อมูลดวงชะตาของชาวปีมะโรง ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ